อ่าคุณนุ้งอิงนะครับเล็กซัส นี่ก็เป็นมาอยู่แฟนของคุณนุ้งอิงนะครับลงมาแล้ว คุณเอม ครับคุณโอ๊คนะครับมาแล้วครับคุณโอ๊ค ที่คุณหญิงพจมานไม่เห็นนะ เข้ามาแล้วนะครับคุณโอ๊ค แล้วก็แฟนคุณโอ๊คนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้คุณ
เชิญเชิญก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาออกมาเจอนะครับ
โอเคนะครับ
สวัสดีครับปอครับ
โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ
นู่นไงเขาก็ไปรอรับดิ
นะ